ต่อเรื่องคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์นี่คือขั้นตอน
ขั้นตอนเดินหน้าค่ะ
เข้าเกียร์แล้วก็เตรียมเดินหน้านะโอเค
ก็เดิน เข้าเกียร์เตรียมเดินหน้า
โอเค เหยียบเบรก อันนี้คือขั้นตอน
ขั้นตอนการหยุดรถ
นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็หยุดรถได้เรียบร้อยก็คือการไปสลับเป็นเกียร์ว่าง
ค่ะ
เกียร์ว่างนั้นคือโยกซ้ายโยกขวาได้โอเค
เกียร์ว่าง
เข้าเกียร์หนึ่งก็คือเหยียบคลัตช์ลงไปครับ
เข้าเกียร์หนึ่ง เหยียบคลัตช์
โยกซ้าย
สุด
ขึ้นบน
ค่ะ
แล้วก็ สลับ
แล้วก็
ถ้ากำลังจะไปคือการยกคลัตช์ใช่ไหมเกียร์ก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน
ค่ะ ค่ะก็คือปล่อยมันก่อน
ใช่ปล่อยเลย
แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ยกคลัตช์
ยกเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะขยับ
ค่ะ
หยุดรถ นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ยังไม่ต้องยุ่งกับเกียร์จนกว่ารถหยุดพอรถหยุดปุ๊บสลับเป็นเกียร์ว่าง
ค่ะ ก็หยุด
ตรงกลาง
ต้องเหยียบคลัตช์
สองอันนี้ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ก็คือ
สองอันนี้ยังอยู่
ใช่ยังอยู่ใช่ก็แค่เข้าเกียร์เท่านั้นแหละ
ก็ อันนี้แล้วก็
โอเคแค่นั้นแหละ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันสถานการณ์จริงก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เข้าซ้อมเกียร์1ถึงเกียร์5ทำความเข้าใจเรื่องระบบคลัตช์ก่อนที่ให้มาถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับคนอื่นก็จะให้ได้เห็นการวางเท้าด้วยนะครับเพราะว่า บางคนสอนให้ไม่ใส่รองเท้าบางคนก็ใส่รองเท้านะครับแต่ผมแนะนำว่าการใส่รองเท้ามันจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าพื้นมันจะเรียบมันจะวางได้มั่นใจกว่าเพราะการขับรถด้วยเท้าเปล่านานๆก็มันก็จะเหนื่อยเหมือนกันแต่ก็แล้วแต่นะครับใครถนัดยังไงก็เอาตามนั้นเหยียบคลัตช์ เข้าเกียร์ อันนี้คือยกคลัตช์แล้วก็รถก็ขยับใช่ไหม
ค่ะ
หยุดรถ แล้วก็เบรกด้วย นั่นแหละแล้วก็เกียร์ โอเค พอโยกเป็นเกียร์ว่างปุ๊บลงมาข้างล่างนี่ไม่ต้องไปโยกมันเลยนะเพราะว่าการโยกจะทำให้ติดนิสัย
พอ อ๋อคือ
ใช่ลงมาครั้งเดียวก็คือเป็นเกียร์ว่างเลย
สมมติ สมมติเดี๋ยวสมมตินะเข้า
ลองดู
คลัตช์ปึ๊บแล้วก็ พอนั้น
พอเบรกปุ๊บก็ว่าง
เบรก เบรกปุ๊บ ก็ลงมาบ้าง
แค่นั้นเลยไม่ต้องไปโยกเลยใช่ถ้าโยกก็ติดนิสัยโยกไปโยกมาอยู่นั่นแหละมันก็จะทำให้เราติดนิสัย
แค่นี้ใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกต่อไปขึ้นเกียร์3อะไรทีนี้
ค่ะ
นั่นแหละ ถอนคลัตช์ขึ้นมาเพราะว่าถ้าว่างแล้วเนี่ยบางคนถ้าว่างแล้วยังไม่รู้ว่าว่างก็เหยียบแช่อยู่ตรงนั้นจนเหนื่อย
ว่างว่างก็ต้องถอน
ใช่ว่างปุ๊บให้ถอนคลัตช์
ค่ะ
เท้าวางบนเบรกนิ่มๆไว้นั่นแหละคือถ้าเราไม่ถอนเราก็รู้ตัวเองอยู่แล้วมันจะเหนื่อย
ค่ะ
เหยียบคลัตช์ เข้าเกียร์
เหยียบเบรก
ใช่แล้วก็
อ๋อ
โอเคถูกต้องแล้วนะครับเป็น step ไป เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันนะครับ อันนี้กำลังให้ซ้อมเรื่องระบบเกียร์ ให้เหยียบคลัตช์ลงไปด้วยนะถ้าซ้อมเกียร์อันนี้ให้ซ้อมไปก่อนเลยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละซ้อมเรื่องของเกียร์หนึ่งนั่นแหละแล้วก็เกียร์ว่าง
ค่ะ
คลัตช์เหยียบแช่ไว้ตลอดก็ได้
แล้วก็
เขาจะได้เข้าเกียร์ได้
เบรก แล้วก็
ต้องย้ำนิดนึงครับต้องมีการทำสมาธิด้วยนะครับคนเรียนจะได้ ไม่เตลิดนะครับค่อยๆคิดนะครับผมไม่ให้รีบหรอกครับวันหนึ่งก็ให้สบายๆนะครับจะได้การเรียนจะได้คืบหน้าได้ไวนะครับถ้าอยู่ดีๆจะออกไปถนนใหญ่ผมไม่สนับสนุนนะครับอันตรายด้วย พร้อมยัง <laughs> ก็ซ้อมไปเรื่อยครับดีแล้ว อย่างน้อยก็โอเคเรา ยังขับไม่เป็นหรืออะไรยังไงก็ยิ้มไปก่อนจะได้พอสอนมันก็จะง่ายขึ้นด้วย
อืม
พอบางคนบึ้งอย่างเดียวเลยกลัวว่าจะทำไม่ได้
เกียร์ว่า แล้วก็ปล่อย นะคะ โอเค
อันนี้ก็สอน กำลังทบทวนการเข้าเกียร์ของตัวเองอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าขับแล้วก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ก็ชอบการสอนสไตล์ครูต้านะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 0883350072 นะครับก็รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับติดต่อเข้ามาได้มมส.ทุกพื้นที่ในเมืองทุกหนแห่งนะครับซอกซอย ทุกซอกทุกซอยนะครับไปสอนได้หมดนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ ลองซ้อมจากมุมนี้ดูยังไม่ต้องสตาร์ทนะครับเหยียบคลัตช์ อันนี้ผมจะพูดให้เห็นภาพนะครับแต่จะไม่สามารถเห็นภาพที่น้องเขาเหยียบคลัตช์ได้เพราะว่าอยู่ระยะไกลนะครับคนเรียนกับคนสอนก็จะเป็นปฏิกิริยาการฟังคำพูดแล้วก็ ฟังแล้วทำตามนะครับเหยียบคลัตช์แล้วใช่ไหมเข้าเกียร์ครับ
ค่ะ
เข้าเกียร์ว่าง ถอนคลัตช์ โอเคเหยียบคลัตช์ เข้าเกียร์หนึ่ง เข้าเกียร์ว่าง โอเคถอนคลัตช์ เกียร์สองมันก็จะอยู่ตรงข้างล่างโยกเหมือนกับเกียร์หนึ่งแต่ลงข้างล่าง เกียร์สองเหยียบคลัตช์ เข้าเกียร์ว่าง ปล่อย โอเคคือเข้าว่างคือมั่นใจเลยนะผลักขึ้นข้างบนจบเลยนะ
ถ้า สมมติสองอันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้น
ใช่ ใช่แค่นั้นเลยไม่ต้องโยกไม่ต้องไปอะไรมันถูกอยู่แล้ว
แล้วก็ปล่อย อ๋อ ค่ะค่ะ
มันมีล็อกของมันอยู่แล้วเราจะต้องจำ อีกรอบนึงเหยียบคลัตช์ ไล่เกียร์หน่อยนะหนึ่ง ว่าง สอง ทำเหยียบคลัตช์ไว้นั่นแหละซ้อมเฉยๆก่อน ทำให้มันชินอ่ะจนกว่าตัวเองจะไม่เกร็งมือเกร็งอะไรตานี่คือมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะไอ้นี้แอบมองไม่ได้ ว่าง
เพราะมันเลยหรือเปล่า
มันเลยนิดนึงเพราะว่าตัวเองผลักไปมากเกินสามก็คือขึ้นบน
เลย
คลัตช์ก็เหยียบไว้ว่าง สี่คือลงล่าง ว่าง ห้าผลักหาตัวเองขึ้นบน ว่าง ถอยผลักหาตัวเองลงข้างล่าง ว่าง โอเคจบครับถอนคลัตช์ออกมา อันนี้คือการซ้อมก่อนนะครับ ซ้อมก่อน มันต้องเหยียบคลัตช์ตามระบบนะครับ ถ้าไปนั่งโยกเกียร์เล่นเราจะจับจุดไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ทำให้ถูกขั้นตอน ถ้าใครจะมาซ้อม แล้วการซ้อมก็คืออย่าไปสตาร์ทรถนะครับ ถ้าอยู่คนเดียวอันตรายนะครับ ถ้าเรายกคลัตช์ปุ๊บมันพุ่งไปทันทีเลย ถ้าพื้นฐานไม่ดีก็ไม่ต้องพูดโอเอะแล้วครับ ได้เรื่องทันทีเลย ยังไม่ทันได้ขับรถนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าประมาทนะครับ เห็นว่าเขาทำเห็นว่าถ่ายทอดสื่อออกมาให้ดูเนี่ย เราต้องดูแบบใช้วิจารณญาณด้วย โบต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะ ถ้าคลัตช์ไม่สุดจะเข้าเกียร์ยาก
อ๋อมันจะแข็งใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ มันจะเข้าเกียร์ยาก
โอเคค่ะ
ไม่เข้าไม่เหยียบคลัตช์เลยก็ไม่ได้
เดี๋ยวลองมา
มันเข้าเกียร์ยาก
หนึ่ง
ทำให้ถูกขั้นตอนไว้
สอง
ต้องจ้องชิดซ้ายด้วยนะ เกียร์สองเนี่ย ไม่ใช่ว่าลากลงมาเลยนะชิดมุมซ้ายแล้วลงข้างล่าง
ชิดซ้าย
มันถึงจะเป็นขั้นตอนถูกต้องของมัน
ค่ะ
ซ้อมไปเรื่อยๆโบ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กด subscribe ได้เลยนะครับผม มุม subscribe อาจจะอยู่ด้านขวานะครับโผล่ขึ้นมาก็กดได้เลยนะครับ สำหรับรถเราวันนี้ก็ชื่อนโมนะครับ น้องนโมนะครับผม มาใหม่เลยนะครับ ก็